You are hearing what we share on Soundmary Book T U สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ท่านกำลังรับฟัง Soundmary Book TU กับหัวข้อประจำเดือนกุมภาพันธ์ ราศีกุม ใน อี พี ที่ สองร้อยสิบสาม นี้จะมาแนะนำหนังสือเรื่อง บ้านพักใจโอบไออุ่นทะเล เคยรู้สึกไหมคะที่รู้สึกว่าเหนื่อยจนอยากจะหนีไปไกลๆ บางครั้งก็อยากจะไปนั่งมองวิวริมทะเล แล้วปล่อยให้ทุกอย่างพัดผ่านไป หรือว่าอยากจะลองใช้ชีวิตที่ได้พักจากเรื่องร้ายๆบ้าง นิยายเล่มนี้นะคะจะพาเพื่อนๆไปสัมผัสความรู้สึกเหล่านั้นค่ะ บ้านพักใจโอบไออุ่นทะเล เป็นนิยายเล่มเดียวจบ ผลงานของคุณโมริซาวะ อากิโอะ แปลจากภาษาญี่ปุ่นเป็นภาษาไทยโดยคุณฉัตรขวัญ อดิศัย เลขหมู่หนังสือนะคะ นว มมแปดเจ็ดห้า ออ่างเจ็ดสี่ ชชิงหกสาม สองห้าหกหก หนังสือมีขนาดเท่าพ็อกเก็ตบุ๊กเล่มเล็ก อ่านได้ง่ายไม่หนามาก อ่านเพลินๆแป๊บเดียวนะคะ ก็จบเล่มแล้ว แต่ว่าได้ทิ้งร่องรอยความรู้สึกไว้กับผู้อ่านอย่างคาดไม่ถึงเลยค่ะ เอมิริตัวเอกของหนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นผู้หญิงอายุ ยี่สิบห้า ตกงานแล้วก็อกหัก ในตอนที่ไม่มีที่ไป พี่ชายได้แนะนำให้เธอกลับมาพักกับคุณตาที่ทัตสึอุระ ซึ่งเป็นหมู่บ้านชาวประมงที่เงียบสงบและห่างไกล เอมิริตัดสินใจลองติดต่อคุณตาดู คาดไม่ถึงว่าคุณตาที่แทบไม่เคยติดต่อกันเลย กลับยอมรับให้เอมิริมาพักอยู่ด้วยกันอย่างง่ายดาย เอมิริจึงแบกหัวใจที่บอบช้ำไปยังที่ห่างไกล เพื่อหนีทุกสิ่งในโตเกียวค่ะ และเริ่มต้นใช้ชีวิตใหม่อันเรียบง่ายในหมู่บ้านชนบทริมทะเลแห่งนี้ เธอไม่คาดคิดเลยนะคะว่าสถานที่แห่งนี้จะช่วยปลอบโยนหัวใจของเธออย่างช้าๆ เอมิลิไม่ได้มาอยู่ที่บ้านคุณตาว่างๆนะคะ เธอตามคุณตาไปเดินเล่นกับเจ้าหมาชื่อคุโระ ตกปลาทำอาหาร และคุณตาเนี่ยก็พาเอมิริไปรู้จักกับคนในหมู่บ้าน เพราะว่าเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ผู้คนเลยรู้จักกันหมด เธอได้พบกับผู้คนที่มอบมิตรภาพที่ดีให้ ถึงตอนแรกเอมิลิจะรู้สึกตะขิดตะขวงใจนะคะ ที่จะรับความรู้สึกเหล่านี้ไว้ แต่ก็ค่อยๆเริ่มปรับตัวรับน้ำใจและสภาพแวดล้อมที่เงียบสงบของหมู่บ้านได้ค่ะ แต่พอเพื่อนของเอมิลิจากโตเกียวมาเที่ยวที่ทัตสึอุระ ข่าวลือที่เป็นสาเหตุให้เอมิริมาที่บ้านคุณตาก็แพร่ออกไป ทำให้เอมิลิต้องเรียนรู้ที่จะจัดการความรู้สึกที่ถูกซุบซิบนินทาจากผู้คนรอบข้างอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิม เพราะว่าเธอมีครอบครัว และมีเพื่อนที่หมู่บ้านที่คอยให้กำลังใจค่ะ ความสัมพันธ์ในครอบครัวระหว่างคุณตา แม่ แล้วก็เอมิลิทำออกมาได้น่าสนใจ ความสัมพันธ์ของแม่กับเอมิลิไม่ดีมาโดยตลอด แม่ที่หย่ากับพ่อและพาผู้ชายคนใหม่หลายคนมาแนะนำให้เอมิริรู้จัก ทำให้เอมิริมองแม่ในทางไม่ดีเสมอ แม้ว่าตอนนี้แม่กับผู้ชายคนล่าสุดจะดูไปกันได้ดีก็ตาม และเราอ่านในมุมมองของตัวเอกมาโดยตลอด ทำให้รู้สึกว่าแม่เป็นคนไม่มีความรับผิดชอบ มองตัวละครแม่ในแง่ลบและคิดว่าทั้งคู่คงไม่น่ามีโอกาสกลับมาพูดคุยกันดีๆได้ แต่พอได้ฟังมุมมองของคุณตาที่เล่าถึงคุณแม่ให้เอมิริฟัง ทำให้เห็นมุมมองของแม่ที่เอมิริไม่เห็นเพิ่มขึ้นค่ะ ตัวของเอมิริเองนะคะก็เข้าใจแม่มากขึ้นด้วย ตอนท้ายเนี่ยคุณตาก็ได้คุยกับแม่ของเอมิริว่าสักวันเธออาจจะไปหาแม่ก็ได้ค่ะ เฟยชอบความสัมพันธ์ของตัวเอกกับคุณตานะคะที่ค่อยๆสนิทกันแล้วก็คุ้นเคยกันมากขึ้น อ่านแล้วนะคะสัมผัสความรู้สึกอบอุ่นในความสัมพันธ์เรียบง่ายของคุณตาและเอมิลิได้เลย ที่เอมิริสามารถกลับมาเข้มแข็งขึ้นได้ก็เพราะว่าคุณตาคนนี้ คุณตาที่ไม่ได้พูดเก่งไม่ได้ยิ้มแย้ม แต่ความมั่นคงและหนักแน่นเหมือนเป็นเสาที่เจือจุนเอมิริเอาไว้ได้ อีกจุดที่ชอบนะคะคือตอนที่เอมิริกับคุณตาทำอาหารด้วยกัน รู้สึกเหมือนว่าการทำอาหารเนี่ยช่วยเชื่อมโยงคนสองคนเข้าด้วยกันมากขึ้น และอาหารในเรื่องก็บรรยายออกมาได้น่ากินมากๆเลยนะคะ อ่านจบแล้วรู้สึกได้เลยนะคะว่าหนังสือเรื่องนี้เนี่ยสมกับชื่อเรื่องบ้านพักใจโอบไออุ่นทะเล เพราะสถานที่นี้เป็นที่ให้พักใจอย่างแท้จริง ทำให้เอมิริได้เรียนรู้และยอมรับอดีต มีคนในครอบครัวให้กลับมาหา ได้เจอเพื่อนที่เล่าความลับให้ฟังได้ มีคู่แข่งทางความรักที่น่านับถือ ในตอนสุดท้ายนะคะ เอมิริก็ได้รับอาวุธที่จะกลับไปเผชิญชีวิตอีกครั้ง ถ้าเพื่อนๆอยากจะมาลองสัมผัสบรรยากาศอบอุ่นของคุณตาและเอมิลิในหมู่บ้านริมทะเลอันเงียบสงบ เรียนรู้การตกปลา ทำอาหาร และการเริ่มต้นใหม่ท่ามกลางบรรยากาศริมทะเลนี้ สามารถมายืมเล่มได้ที่หอสมุดปรีดีที่ท่าพระจันทร์ และหอสมุดป่วยอึ้งภากรที่รังสิตได้เลยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้า ทุกวันจันทร์และวันพฤหัส สำหรับ อี พี นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ